ตำลูกชิ้นรวมมิตร สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะ มื้อนี้พามากินตำลูกชิ้นรวมมิตร มา กินกันเลย เลือกกินหยังละก่อน โบราณาละกันเนาะ ตำใส่ผักบุ้งนำ